สุโขปุญญัสสะอุจโยการสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาให้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาไหว้พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกต พระประธานภายในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว วัดพระแก้วสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เมื่อปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า เป็นพระอารามหลวงชั้นพิเศษภายในวัดไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา เพราะมีแต่เขตพุทธาวาสไม่มีเขตสังฆาวาส รัชกาลที่หนึ่งโปรดเกล้าให้อัญเชิญพระแก้วมรกตมาจากโบสถ์น้อยวัดอรุณราชวราราม มาประดิษฐานที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในวันจันทร์ที่ เจ็ด มีนาคม สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร สร้างขึ้นเมื่อปีพศห้าร้อยโดยพระนาคเสนเถระ วัดอโศการาม ประเทศอินเดีย เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิศิลปะเชียงแสนมีขนาดหน้าตักกว้าง สี่สิบแปดจุดสาม เซน มีความสูง หกสิบหก เซน เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของกรุงรัตนโกสินทร์ นิมิตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ซึ่งแปลความหมายว่า ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดีนะครับ นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกจะเสมอด้วยแรงแห่งกรรมไม่มีนะครับ